Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงรถยนต์ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ที่ประเทศจีนนะครับ ซึ่งเป็นรถยนต์ของค่าย BYD นะฮะ นั่นก็คือ BYD Qin Plus EV นะครับ โดยรถยนต์รุ่นนี้นะครับเข้ามาเสริมทัพ BYD Qin Plus DMI PHEV นะครับ ซึ่งก็เปิดตัวไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะ แต่ก่อนจะไปดูนะครับฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป ช่วงนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นช่วงที่มาแรงจริงๆของ BYD นะครับ หลังจากกวาดยอดขายทั้งในประเทศจีนแล้วก็ตลาดโลกบางภูมิภาคนะครับจนตอนนี้นะครับทำให้ขึ้นแท่นเป็นผู้ผลิต EV แล้วก็ PHEV เนี่ยเบอร์ต้นของวงการรถยนต์ ล่าสุดนะครับผมได้ฤกษ์เปิดตัวรถซีดานในพิกัด B segment รุ่น Qin Plus EV ซึ่งเป็นรถขุมพลังไฟฟ้าล้วนนะฮะ โดยรถรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นปรับโฉมใหม่จากรถรุ่นก่อนหน้านะฮะ และยังถือว่าเป็นรถซีดานยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เพราะการันตีจากยอดขายสะสมตลอดปี 2022 นะครับ ซึ่งมีมากกว่า 315,282 คันนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถในกลุ่ม B segment นะครับ แต่ BYD Qin Plus EV เนี่ยกลับมีตัวถังขนาดใหญ่และโอ่อ่ากว่าคู่แข่งอยู่มาก และยังมาพร้อมกับหน้าตาที่ทันสมัยกว่ารุ่นขุมพลัง PHEV อีกด้วยนะครับ โดย BYD Qin Plus EV นะครับผมหันมาใช้กระจังหน้าแบบทึบเช่นเดียวกับ BYD Atto 3 และยังหันมาใช้งานวิศวกรรมพื้นฐาน e-Platform 3.0 นะครับสำหรับมิติของตัวถังนะฮะ ความยาวนะครับจะอยู่ที่ 4,765 มิลลิเมตร ความกว้างนะครับ 1,837 มิลลิเมตร ความสูง 1,515 มิลลิเมตร และระยะฐานล้อนะครับจะอยู่ที่ 2,718 มิลลิเมตร ด้านอุปกรณ์พื้นฐานนะครับผมก็ติดตั้งมาให้อย่างครบครันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นจอมาตรวัดขนาด 88 นิ้ว กล้องมองภาพ 360 องศา ความละเอียดระดับ HD แต่อย่างไรก็ตามนะผมยังใช้การออกแบบคอนโซลหน้าร่วมกับ PHEV นะครับ จึงทำให้รถนะฮะดูล้าสมัยไปบ้างเมื่อเปรียบเทียบกับรถรุ่นอื่นๆที่มีขายในท้องตลาดในปัจจุบันนะครับ ทั้งนี้นะฮะยังมีจอกลางที่สามารถหมุนได้ทั้งในแบบแนวนอนและแนวตั้งตามแบบฉบับ BYD รุ่นอื่นๆสำหรับขุมพลังของ Qin Plus EV นะครับจะแบ่งออกเป็น 3 รุ่นย่อยด้วยกันนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยรุ่น 420 Leading รุ่น 510 Leading และรุ่น 610 Outstanding นะฮะ โดยรุ่น 420 Leading และ 510 Leading นะฮะ
จะใช้มอเตอร์ขับเคลื่อนแบบเดี่ยว ให้กำลังสูงสุด 136 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 180 นิวตันเมตรเท่ากัน
แต่ติดตั้งแบตเตอรี่ต่างขนาดกันนะครับทำให้ทั้งสองรุ่นวิ่งได้ระยะทางสูงสุดต่อหนึ่งรอบการชาร์จอยู่ที่ 420 และ 510 กิโลเมตรตามลำดับ ซึ่งให้อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยภายในระยะเวลา 5.5 วินาทีเท่านั้นนะฮะ ในขณะที่รุ่น 610 Outstanding มาพร้อมกับมอเตอร์พลังสูงกว่าที่ 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตร วิ่งในระยะทางสูงสุดอยู่ที่ 610 กิโลเมตร ให้อัตราเร่งตั้งแต่ 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใช้เวลาเพียง 3.8 วินาทีเท่านั้นนะครับ โดยสามารถชาร์จไฟเข้าสู่แบตเตอรี่แบบ LFP Blade จาก 30-80% ด้วยไฟ DC ใช้เวลาเพียง 30 นาทีเท่านั้นนะครับสำหรับ BYD Qin Plus EV นะฮะมีราคาจำหน่ายตั้งแต่ 129,800 ถึง 176,800 หยวน ซึ่งราคาตีเป็นเงินไทยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 650,000 ถึง 880,000 นะครับ ซึ่งราคานี้ยังไม่รวมภาษีนะฮะสำหรับ BYD Qin Plus EV นะครับผมจะเข้ามาเสริมทัพ Qin Plus DM-i PHEV รุ่นล่าสุด ที่เพิ่งจะเปิดตัวไปก่อนหน้านี้ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ และได้รับการตอบรับที่ดีผ่านยอดจองกว่า 32,000 คัน ซึ่งเป็นยอดจองในเวลาเพียง 1 สัปดาห์เท่านั้น เป็นการตอกย้ำความเป็นรถรุ่นสำคัญของค่ายที่มีส่วนแบ่งยอดขายกว่า 20%และจะส่งเสริมให้ BYD บรรลุเป้ายอดขายรวมตลอดทั้งปี 2023 ที่ 3 ล้านคันนะฮะ นี่ก็เป็นสเปคทั้งหมดของ BYD Qin Plus EV นะฮะ รถไฟฟ้ารุ่นล่าสุดจาก BYD นะครับ อันนี้ก็ต้องมารอดูอีกทีนะครับว่า BYD Qin Plus EV เนี่ยรถไฟฟ้ารุ่นนี้นะผมจะมีแผนเข้ามาทำตลาดที่ประเทศไทยหรือเปล่านะครับ ยังไงสาวกของ BYD ก็ต้องรอติดตามข่าวสารกันอีกทีนะฮะ สำหรับ EP นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย